สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี่เองเนาะค่อยจะนำพาทุกคนมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศตอนสวยๆในบริเวณเขตหนองเขตส่วนสาธารณะหนองสะพังเลนั่นเองเนาะก็คือยุจุดทางด้านนั้นเนาะชุดที่ค่อยยืนอยู่นี่ก็จะเป็นทางโค้งเนาะทางโค้ง3ชื่อวปิด3าแยกเนาะ3แยกทางโค้งนี่เนาะบริเวณนี้เนาะนี่ก็คือบนนี้จะเป็นร้านจอดรถเนาะเราแถวนี่ก็แถวทางด้านนี่ก็จะเป็นห้าน่าต่างๆเนาะว่าจะเป็่น ดิลิคิมต่างๆแล้วก็จะมีคาเฟ่ต่างๆเนาะและมาเบรงทางด้านนี้เนาะนี่นี่ก็จะเป็นทางด้านลานาลานกว้างของเดินพระธาตุหลวงวิจัตน์นั่นเนองเนาะนี่นี่ทุกคนเห็นบอในีเนาะนี่เนาะ,นนะทางตัวนั้นก็จะเห็นเป็นหอสภาแห่งชาติตัวที่มันสร้างใหม่นะเนาะก็คือคลิปก่อนกคือคลิปก,ก,ก่อนกรไข่ก็ได้ทายเอาไว้แล้วเนาะแล้วก็ยัดมาอีกหน่อยนึงนี่ก็จะเป็นทางด้านพระธาตุหลวงวงจารณ ในคลิปก่อนๆก็เคยคิดไว้แล้วเนาะเกี่ยวกับพาเที่ยวสุมทาทั์หลวงวิงจารณ์พาผาทุกคนสนใจก็กลับเข้าไปบังคืนได้เดอ้อายัดมาอีกทางด้านนี้นี่ก็จะเป็นาสามแยกเนาะวงเวียนสามแยกแล้วจุดที่ทุกคนเห็นทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นตลาดขายของกินซุกข,ของท่า,ทาหลวงนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างขามทางไปเนาะ ไเบิงแต่ละจุดเลยกันเลยคือในบริเวณนี้ก็จะเป็นทางสีแยกเนาะอ้นน,นก็นจะเป็นทางไฟแดงที่ทุกคนเห็นอยู่ฮั่นก็นจะเป็นไฟแดงสีแยกหนองบอนนั่นเองมื้อที่ค่อยมาทายคลิปนี้ก็จะเป็นตอนสวยเนาะแต่นี่ก็เวลาอยู่ประมาณ10บโมงส0บโมงเส้าของเมื่อวันอาทิตย์เดอ้อ เนี่ยคอยยืนอยู่ตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านหน้าของตลาดของกินซุกทาาหลวงนั่นเองเนาะตลาดตัวนี้คือคิดกลอนๆ่อยกัได้มาพามาเบึงกันแล้วเนาะว่าในตลาดหันเพิ่นมีการขายอีกอย่างแน่เนาะสามารถกลับไปเบึงได้เลยเนาะและบริเวณที่ทุกคนเห็นเป็นเป็นห้านน,น้อยในน้อยห้านใน,นย,ย,ย,ย่างใหญ่กันเนะาะยามมื้อแลงเนาะเพิ่นก็นจะมาเปิดห้านขายมาเปิดห้างขายกันเนาะจะมีหลายๆยานที่มาขาย ก็สามารถมาเลือกซื้อได้5น,นี่ก็เพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่ตอนค่ายแรงไปจนหอดประมาณ10โมกลางคืนเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยจะย่างไปสมภาพบรรยากาศทางด้านนันเนาะอันนี้ก็จะเป็นคาเฟอเมชซอนเนาะตั้งอยู่บริเวณนี้แต่จะมีอีกเนาะ ส่วนทางด้านนั่นก็จะเป็นวัดเนาะเป็นวัดหนองบอนนี่ยางมาฮอดแล้วเนาะส่วนสาธารณะหนองสะพังเลนะจะอยู่ทางกรร้านี้อ่าสวนสาธารณะตัวนี้ก็โบได้ไก่กันนอกจากเดินระท่านหลวงมังสานก็กยูติดกันเลยเนาะ ถ้าต่อมาอมเดี๋ยวค่อยจะนำพาทุกคนเน้อย่างไปอีกหน่อยนึงกันเนาะไหญเบิง้งตัวิีแยกไฟแดงฮะว่าิีแยกไฟแดงตัวนี้มันมีแยกไปใส่แด มันจะเห็นบอกทุกคนเห็นป้ายสีฟ้าฝ้าทางถทงหันบอกว่าควกระเขียนบอกบเลยไวเนะว่าถาว่าเข้าไปซื้อเนาะถาวาแยกออกไปซื้อขี่ไปซื้อก็จะไปเป็นไปทางประตูซ้ายถาว่าเขาแยกไปทางก้ามขวากับหมายเพราะวา่าแยกกับไปทางด้านนี้เนาะก็จะออกไปที่ถนนไก่สอนวงวิหารกลับไปทางบ้านแอดมินูุแหละถาว่าเขาไปทางก้ามซ้ายก็จะไปทางถนอนหนองบอนเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นซีแยกหนองบอน ทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูโขงทางเขาวัดของวัดหนองบ่อน,นั่นเองสำหรับวัดนองบ่อน,นี่เนาะทางด้านใหน,หนก็จะมีเป็นทางโค้งรียนพระพุมสมบูรณ์นองบ่อนี่กันเนาะโอเคเดี๋ยวคว่อยจะพาทุกคนเนาะขามขามทางไปบึงทางด้านในของวัดกันเด้อว,ว่าทางไหนของวัดมันเป็นเท่าได่แล้วเขาจึงกลับเข้ามาบึงที่สวนสาธารณะหนองสะพังเล็กกันเนาะ เพ okay. รา,าระวา่าวัดแห่งนี้เนาะก็เป็นวัดเก่าวัดแก่และก็มีทางคงเฮียนอยู่ในวัดเนาะทางคงเฮียนพระบรมบูรณ์อยู่ตั้งอยู่ทางในของวัดกคือกันเมื่อเข้ามาทางบรรยากาศทางด้านในของวัดแล้วก็โ่มเย็นเนาะมีต้นไม้หลายแล้วก็จะมีต้นตาล น,นี่ก็คือบรรยากาศทางด้านในของวัดหนองบ่อนกันทาง่วนนั่นก็น่าจ,จะเป็นหาเป็นสิมอันนี้ก็จะเป็นโพนูโพนเก่าโพนแก่เนาะตัวนี้เป็นการอนุรักษ์เอาไว้อเอาต้นม่วงใหญ่ ต้นหมักมว่วงก็จะเป็นต้นโพต้นโพใหญ่เลยเนาะก็น่าจะมีอายุหลายปีแล้วส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านของโคงเฮียนปถมสมบูรณ์นองบ่อนนั่นเองโคงเฮียนหลังนีะ จะตั้งอยู่ทางนั่นจะอยู่ในของวัดเนาะอยู่ในบริเวณของวัดเดี๋ยวค่อยจะน้ำพาทุกคนเนาะย่างเข้าไปเบิรงใกล้ๆแกเบิ่งเดอว่ามีแต่ป่อใดหาป่อใดและก็มีหนึ่งปอหันมีจักห้องเดินวัดของเพิ่นก้ว้างพอสมควรเนาะ ทางด้านนั่นก็นจะเป็นปอหนึ่งเนาะต่อมาก็จะเป็นปอสองปอสามแล้วก็ปอสี่แล้วก็ปอห้าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นห้องการเนาะ ห้องการห้องพักคู่เพ่อนมองนี่ก็น่าจะเป็นโมงที่ครูบาอาจารย์แล้วก็สมณนนีนจั่วเพิินสันเข้าสันเข่าสันเพลนเนาะน,นี่ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเน,เนาะอยู่ภายในในวัดของหนองบอนอยู่กวงกันข้ามกันกับสวนสาธะะารณะหนองสะพ,พังเล่นนั่นเองก็เข้ามาแวพาทุกคนมาชม o น้อยๆหนึ่งเนาะนะครับกับสียางกลับออกไปแบบน,นี้กลับออกไปกลับไปบึงไปชมอ่าสวนหนองสะพ,พังเลพุ่นเนาะก็คือเป้าหมายลักของเราก็คือจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศอยู่อ่าตัวนั้นอันนี้ก็จะเป็นโพลเนาะ มันจะค่อยคิดว่าอาจจะมีประวัติของโพนตัวนี้จะคอยบวูว่าประวัติมีประวัติเนี่ยอไหนเนาะตามที่สังเกตเบิองนอมอะจะเห็นเป็นมีก้อนหินก้อนหินก้อนหินจีเนาะเก่าป่นกันยูหันหน่าจะเป็นพระทาตุหรือว่าเป็นเจดีย์เก่าเนาะแล้วมันถือหักพังเพลงลงเนาะ ทุกคนสังเกตเห็นบ่เดินวัดของคนกับก้องพอสมควรเนาะโอเคไปเอากรับยาออกไปบบบนี้ กับยางขามทางอีกเดื่องหนึ่งเนาะอย่าลืมเนาะผู้สลรผู้ใหที่เข้ามาที่ตามนะครับสมวคลิปวิดีโอของคอยก็อย่าลืมกดไลค์กดที่ตามช่องของคอยอไว้เดอโอเค นี้เพิ่กนกะจะเป็นห้องอากาศเอาไว้นะเ่ให้น้ำลดเข้ามาโอเคนี่ยางเข้ามาฮ่สวนบริเวณทางร้านไหนส่วนสาธารณะแห่งนี้กันแล้วเนะาะอาสิงที่เขาเห็นจะจะนี่แหลนะเนาะเพื่อนกะที้มีการทำความสะอาดมีการปลูกหญา้าต้นไม้อ่อฮมเย็นเนาะฮมเย็นมีบรรยากาศที่เย็นสบายสะอ่า และที่สําคัญก็นี่มีเครื่องเล่นอ่ามีเครื่องลิ้นไว้สําหรับเด็กน้อยอนี่ว่าจะเป็นสไลเดอร์เนาะอ่าอันนี้เป็นเครื่องลิ้นสไลเดอร์สําหรับเด็กน้อยนี่นี่จะเห็นตอนแรงๆเนาะคลายแรงๆในหน่อยหนึ่งจะเห็น พ่อแม่เพื่อนจะพาลูกน้อยของเพิ่นมาลินเนาะถ้าว่าผู้ใหที่จะมาส่วนสาธารณะแห่งนี้กับบเรกไก่เนาะกะยูนี่แหละเนาะกยูติดกันกลับอ่ะซีแยกไฟแดงหนองบ่อน,นี่เลยไผ่เอกมากะจะเจอ เพิ่นจะนำกสกสโซฟากก์ซ้สาใหญ่มาปูเข้าไว้เนาะเพราะว่ามันเป็นกกไม้ที่ใหญ่ไวและให้หมได้ไวนั่นเอง mm hmm. ทางด้านนั้นเนาะก่งกันข้ามกับหนองกล่งกันข้ามกับสวนสาธารณะนี่ก็จะเป็นบ้านพ้นสะอาดเนาะทางกำนั้น เป็นหนองน้ําหรือว่าหน,นองสะขนาดใหญ่เนาะด้านข้างนี้เพิ่งกะเห็ดอ้อมหอบันด้วยปูนซีเมนต์แล้วก็เครื่องกลางจะมีเป็นหูปั้นของพญานาคอยู่เครื่องกางเลยจะมีพญานาคออคงน้อยเนาะอยู่บริเวณอ้อมข้างแล้วก็จะมีออคงใหญ่จะอยู่เครื่องกางจะสังเกตเห็นว่าจะมี าจจะเอิ้นว่าเป็นไข่มุกบ่หรือว่าลูกแก้วเนาะอยู่งกลางนั่นในตอนน้ำขึ้นเนาะเพิ่นก็นจะมีการูา้เปิดน้ำผุแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือน้ำม,มันน้ำแห้งแล้วเนาะจะเพิ่นจะบ่ได้เปิดเนาะก็สังเกตเห็นเลยจะเห็นหอดกกเสากันเลย ส่วนสาธารณะตัวนี้ก็ทุกคนเนาะสามารถมาไสโบลิกเอ่อมาไซได้เนาะกับมาหน่ายางเล่นมาพอนคายมารีแล็กมาพักผ่อนได้บรรยากาศภายในสวนดีเนาะบรรยากาศดีเย็นเลยแล้วก็จะชืว่าเงียบสงบบอกับบ่ถึงขั้นว่าเงียบสงบห้อยเปิดเซนเนาะเพราะว่ามันกัติดกับถนนหนทางแล้วก็จะมีเสียงรบกวนแด็กถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวค่อยจะแพนกล้องนอะห้ทุกคนสวมภาพบรรยากาศกงป้วงเลยเด้อนี่เนาะนอันนี้ก็จะเป็นสาลาให้ทุกคน เนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมของสวนสาธารณะแห่งนี้ต่อจากสวนสาธารณะแห่งอ่าสวนสาธารณะตัวนี้ข้ามไปอีกฝากทางกําหนึ่งเนาะก็จะเป็นอีกส่วนอีกอีกส่วนสาธารณะอีกตัวนึงก็คือว่าส่วนสาธารณะไซเซษฐานั่นเองอ่าอันที่ทุกคนเห็นเป็นขาวๆฮั่นก็คือเป็นอนุสาวรีย์เนาะ อนุสาวรีย์กาแดงเนาะทาง้นนั้นอโอเคเนาะขอบใจสำหรับทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามครับโซมในคลิปวีดีโออย่าลืออมเนาะ ไยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ค่อยเดยเนาะคอยจะนาพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอ้อมตัวเมืองนะครหลวงจันทร์แบบนี้จะขยอยขยอยพาทุกคนไปติดตามนครับชมแต่ละจุดแต่ละมองเนาะหรือว่าผู้ใดจะสามารถแนะนํำคอยเข้ามาตื่มก็ได้เด้อโดยการคอมเมนต์เอาไว้เด้อ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหนะ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจหลายๆ